สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักธาตุดินนะคะพฤษกกันมังกรค่ะ 1-15 มีนาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 15 วันนี้ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์แล้วยังติดตามกันอยู่นะคะ ขอขอบคุณด้วยใจมากๆค่ะ มาดูกันนะคะ พฤษกกันมังกรค่ะ ว้าว สำหรับคนที่มีคู่รักกันนะคะ คู่รักแล้วก็รักกันดีอยู่แล้วเนี่ยเราเห็นว่าช่วงนี้นะคะคุณกับเขาสองคนน่ะอาจจะมีเรื่องอะไรที่ว่าตกลงกันนะคะหรือเคลียร์ใจกันแต่เรามองว่าเป็นการตกลงที่เคลียร์ไม่ลงตัวหนึ่งอาจจะมองเห็นในเรื่องของ ซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้เนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะไม่คุณก็เขานั่นแหละค่ะแต่เราจะชี้ไปในทิศทางที่ว่าน่าจะถ้าเป็นสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยแต่เรามองเห็นว่าคุณกับเขาสองคนมีเรื่องราวของการตกลงอ่ะแล้วเรื่องตรงนี้มันน่าจะคิดกันมานานแล้วล่ะนะคะอาจจะมีการขยายต่อเติมซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยให้มันกว้างขวางขึ้นให้มันดีขึ้นหรือแม้กระทั่งแต่กระทั่งว่า มีเรื่องของ การเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้ได้หมดเลยหรืออีกในนึงอาจจะเป็นการย้ายบ้านก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนี้เป็นต้นนะคะนี่คือเรื่องราวของสำหรับคนที่มีคู่รักกันดีๆอยู่แล้วนะคะเราเห็นว่าคุณจะน่าจะมีทำอะไรร่วมกันละช่วงนี้แหละคือปรึกษาหารือกันนะในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยซะมากกว่านะคะโอเคค่ะมาดูสำหรับคนที่มีประเด็นบ้างละ คนที่มีประเด็นค่ะจบกันมาแล้วนะคะกับคู่ของคุณนะจบกันมาเรามองว่าจบสนิทจบขาด จบแบบไม่มีเยื่อใยด้วยซ้ำเนี่ยตรงนี้มันขึ้นมาว่าไม่มีเยื่อใยเลยอะค่ะนะคะคือชีวิตของคุณตอนนี้เรามองว่าเป็นยังไงเรามองว่าดีขึ้นนะคะเรามองว่าน่าจะมีพยายามหาความสุขเข้าหาตัวเองมากขึ้นถ้าคุณไม่ดีขึ้นคุณก็พยายามหาความสุขเข้าหาตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วคุณก็น่าจะเลือกมองเป้าหมายใหม่ในอนาคตวันข้างหน้าแล้วล่ะเพียงแต่มันมีอะไรในใจของคุณเท่านั้นเองค่ะที่คุณยังคงไม่ไหวแอบคิดถึงเขาอะแต่ถ้าจะให้คุณบอกว่า จะให้ฉันไปอยู่จุดเดิมคุณไม่อยู่แล้วค่ะนะคะคุณไม่อยู่แน่นอนคุณบอกจุดเดิมมันไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมามากแล้วมันพังมาแล้วนี่นะคะคือเพียงแต่ว่าใจของคุณยังมันเหมือนกับมันยังมีอะไรค้างคาใจกันเท่านั้นเองที่ว่า ยังไม่เคลียร์นะคะเรามองว่ายังไม่เคลียร์ที่ค้างคาใจของคุณนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ว่าคุณมีศักดิ์ศรีพอสมควรแล้วว่าตอนนี้คือฉันมีศักดิ์ศรีมากเพียงพอฉันไม่สนใจแล้วอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะถึงแม้ว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีโอกาสติดต่อมาหรืออะไรก็ตามทีหรือแม้กระทั่งว่า ถ้าจะบอกว่า ถ้าจะบอกว่าคุณกับเขามีเรื่องของการจบ มาหายหายจบกันแล้วเดี๋ยวก็มาง้อจบกันแล้วก็เลิกไปอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้คุณไม่สนใจแล้วนะคะคุณไม่ได้แคร์สื่อแล้วคุณมองโฟกัสไปเวนข้างหน้าของคุณอย่างเดียวแล้วจริงๆค่ะนะคะชาวพฤษภกันมังกรนะขอดูสิคะโอเคค่ะคุณขอแค่ว่าอย่างเดียวที่คุณหวังตอนนี้เราเห็นว่าคุณหวังเรื่องของความสุขความสำเร็จในหน้าที่ของในเรื่องของชีวิตการงานซะมากกว่าถ้าเป็นเรื่องราวของความรักมันเหมือนกับมันมีอะไรแอบแฝงที่คุณยังค้างคาใจเท่านั้นเองที่คุณยังไม่ลืมเขาเราไม่ได้คิดว่าคุณน่าจะมองหาความรักครั้งใหม่เรามองว่าคุณโฟกัสไปที่เรื่องของการงานนะคะซะมากกว่าอยากให้ตัวเองมีชีวิตความสุขความสบาย อยากให้แบบว่าบั้นปลายเหมือนกับว่าคุณมองไปถึงอนาคตแล้วว่าขอให้คุณมีความสุขความสบายก็พอใจละนะคะนี่คือเรื่องราวของดวงทั่วไปของชาวดินนะเดี๋ยวมาดูค่ะเขาคนนั้นของคุณบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มันจบกันมาแบบปุบปับฉับพลันด้วยจบกันมาแบบกระทันหันด้วยจบกันมาแบบไม่ดีด้วยมากๆเลยนะคะคือมันพังล้มคืนต่อหน้าต่อตาคุณอะ แล้วใจของคุณก็แบบถ้ามันพังขนาดนั้นมันก็คงไม่มีใครลืมได้ภายในชั่วพริบตา ชั่วพริบตาอยู่แล้วนะคะ เขาคนนั้นของคุณเป็นยังไงบ้างคะ ชาวดินคะคุณไปรักกับคนที่เขามีที่เขายังมีอะไรกับคนเดิมของเขาที่เขายังจบกันไม่สนิทไหมไม่ว่าจะเป็นทางพฤตินัยหรือนิตินัยก็ตามทีเถอะเขายังกับคนเดิมยังจบไม่สนิทเลยอะค่ะนะคะ แล้วมันเป็นเรื่องของการปันใจขึ้นมาน่ะเป็นเรื่องของการนอกลู่นอกทางน่ะด้วยอารมณ์ อารมณ์ตรงนี้มันคือรักโลภโกรธหลงมีขึ้นมาหมดเต็มที่เลยนะคะของเขาเนี่ยคือแน่นอนแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าจะบอกว่าเขายังมีเยื่อใยให้คุณไหมเราก็ยังมองเห็นว่าเขายังมีเยื่อใยให้คุณนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับอารมณ์เหมือนว่าถ้าจะบอกว่ากลับมาหาคุณไหมเขาไม่ได้กลับมาหาคุณแต่ถ้าจะบอกจะถามว่าเขาอยากรู้เรื่องราวข่าวคราวของคุณไหมแค่อยากรู้ข่าวคราวของคุณเท่านั้นเองนะคะมันมีเรื่องของการเดินออกจากชีวิตกันไปแล้วเราก็เห็นว่าบางคนเพิ่งเป็นแผลสดๆใหม่ๆไม่นานมานี้ด้วยนะบางคนนะต้องบอกว่าบางคนแล้วก็บางคนก็น่าจะนานพอสมควร เหมือนกันเลยค่ะอีโก้ค่ะแรงค่ะทิฐิค่ะนะคะทำให้ผิดหวังซึ่งกันและกันตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายชาวดินเองหรือเปล่าที่ก่อนหน้าที่คุณจบกับเขาอ่ะเพราะหนึ่งปากเสียงเพราะมีการไม่ลงรอยกันเพราะหนึ่งใช้ทิฐิเข้าหาเข้าใส่กันนะคะมันก็เลยเหมือนกับว่า ทำไมเป็นแบบนี้คุณไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอะไรประมาณนั้นนะคะมันก็เลยต้องจบพังจริงๆตรงนี้คือแน่ๆแหละยื้อไหมเรามองว่าเขาก็ยังคงแอบคิดถึงคุณนะคะชาวดินนะ แอบคิดถึงเท่านั้นค่ะแค่ส่องแค่อยากรู้ข่าวข่าว แต่ถ้าจะให้เลือกมาไหมไม่เลือกแล้วอะไปแล้วไปรับเลยจริงๆค่ะนะคะเพราะหนึ่งที่เขา ทำได้แต่ส่องทำได้แต่อยากรู้ข่าวคุณเพราะว่าเขานี่แหละอาจจะทำนิสัยใจคอที่ว่าเทคุณไปดื้อๆมีเรื่องปุ๊บไปปั๊บเลยนะคะไม่มีเคลียร์ไม่มีอะไรคือเทไปไม่มีคำล่ำลาด้วยตรงนี้เนี่ยคือที่การเทคือเพราะนิสัย เพราะอารมณ์ของเขาอารมณ์ที่ไม่คิดถึงว่าผลวันข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ผลมันออกมาแล้วก็คือซึ่งการแตกหักมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะทำได้แต่แอบคิดถึงแล้วก็จะพยายามแบบว่า โฟกัสอนาคตตัวเองพยายาม move on วันข้างหน้าตัวเองพยายามที่เขาเรียกว่าอะไร ที่จะหาจุดยืนให้กับตัวเองนั่นแหละ นี่คือเรื่องราวของเขานะคะเดี๋ยวมาดูค่ะว่า ความในใจของชาวดินบ้างนะคะจะสื่ออะไรให้เขารับรู้นะ ถึงแม้ไกลกันขนาดไหนชาวดินคะ เรายังเห็นว่าคุณแอบคิดถึงเขาอะเนี่ย จริงๆก่อนหน้านี้คุณคบหาดูใจกันกับเขาอะ เราเชื่ออย่างหนึ่งนะในใจคุณก็กลัวนะคุณก็ระวังนะคุณว่ากลัวว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจะล้ม มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องปิดบังซ่อนเร้นตลอดเวลาเลยอะค่ะนะคะปกปิดสถานะตัวเองด้วยซะด้วยซ้ำนะคะตรงนี้มันขึ้นมาว่าปกปิดสถานะถ้าคุณกับเขาไม่ใช่เป็นตัวจริงกันนะ เราก็เชื่อว่าเขาน่าจะมีคนอื่นมาก่อนคุณแล้วเขาก็ยัง มีอะไรที่ว่ายังตัดกันไม่ขาดทางพฤตินัยแล้วก็นิตินัยแน่ๆทำให้คุณน่ะกลัวความลับแตกคุณต้องอยู่แบบปกปิดซ่อนเร้นตัวเองอ่ะคุณต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆนะคะซึ่งมันไม่เอาแล้วตอนนี้ตัวคุณก็ไม่เอาแล้วคุณคิดว่าคุณจะกลับไม่กลับไปเป็นแบบนั้นแล้วนะคะ คุณเหมือนกับว่าอุปสรรคเยอะเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินไม่เอาแล้วค่ะจะกลับมานับหนึ่งกันใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็คงไม่ใช่แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วนะคะเพราะตัวคุณไม่อยากไปอยู่จุดนั้นน่ะจุดที่ว่าต้องปกปิดสถานะตัวเองอะค่ะนะคะ แต่ถ้าจะบอกว่าคิดถึงเขาไหมคุณคิดถึงเขา คุณต้องปล่อยเขาไปในชีวิตอะปล่อยให้เขาเลือกเดินทางที่เขาจะเลือกเดินเองได้ที่เรามองเห็นแบบนี้มันเป็นปัญหารุมเร้าคุณเยอะมากอะ มันก็เลยทำให้คุณไม่ไหวแต่เรามองเห็นว่าช่วงทุกวันเนี้ยในใจของคุณตอนเนี้ยคุณก็ยังมีความรู้สึกว่าคิดถึงเขานะคุณเครียดนะคะ อยากได้การติดต่อ เรามองว่าคุณเครียดอะแต่คุณอาจจะใช้วิธีการแบบว่าก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะเพื่อให้ลืมเขาอะ คุณอาจจะใช้วิธีนี้เพื่อลืมเขาเองเท่านั้นเองทำได้แค่นี้เองค่ะในใจของคุณน่ะ คือพยายามทำตัวเองให้วุ่นเข้าไว้ให้ยุ่งเข้าไว้อะค่ะไม่ให้มีเวลาช่องว่างที่จะไปนั่งคิดถึงเขาเลยอะมันอาจจะลดคลายความวิตกกังวลลดคลายความเครียดได้นะคะ บางคนเป็นโรคเครียดแล้วนะ จับโป๊ะได้ เราเชื่อว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะคุณไปจับโป๊ะอะไรเขาได้ว่าเขายังไม่ตัดขาดจากคนเดิมของเขาอะว่าเขากลับไปหาคนเดิมของเขานี่คือสิ่งสำคัญเลยแหละที่คุณเริ่มรู้อะ เริ่มรู้มาก่อนหน้านี้หรือเปล่าแล้วก็ทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วก็ด้วยศักดิ์ศรีหรือเปล่า นะคะคือยอมหักไม่ยอมงอกันทั้งคู่เอาตรงๆนะคะตรงนี้แต่อีกประเด็นหนึ่งเราก็เห็นว่าเดี๋ยวอยู่ดีๆชาวดินคะ ทุกวันนี้คุณน่าจะเริ่มคิดได้ด้วยตัวคุณเองเขาบอกว่าคุณจะหาทางออกด้วยตัวคุณเองคุณคิดได้ด้วยตัวคุณเองคุณคิดได้ด้วยเซนส์คุณเองอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือมันไม่น่าสามารถเป็นดังเดิมได้ละก็เลยพยายามก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อให้ลืมเขาเพื่อให้ใช้เวลาตรงนี้นึกถึงเขาน้อยที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เท่าที่ความสามารถของคุณทำเท่านั้นเองนะคะแต่รักไหมบอกได้เลยว่าเก็บเขาไว้ในใจเป็นคนเดียวที่คุณรักมากมายด้วยและคงไม่เปลี่ยนแปลงด้วยถึงแม้ว่าจะกลับกันมาเหมือนเดิมไม่ได้ก็จริงนะคะคุณมีใจให้เขาไปแล้วอ่ะคือเขาอยู่เหนือใจคุณนะคะเขาเป็นคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของคุณแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยสถานะเขานะคะแต่ถ้าจะให้กลับมาที่เดิมคือคุณไม่กลับมาที่เดิมมันเป็นไปไม่ได้เลยตรงนี้ เราเห็นว่าคุณระแวงแล้วอะ คุณระแวงคุณระวังคุณกลัวไปหมดละคุณไม่อยากจะอะไรแล้วค่ะขอเว้นระยะขอพักหัวใจเลยอ่ะ อย่ามันเป็นการมันเหมือนกับว่าคุณเรียน แล้วถ้าให้เราบอกว่าคุณเรียนรู้ชีวิตมากกว่าที่จบกับเขามามันก็เลยทำให้คุณรู้สึกนึกคิดได้อะว่าไม่มีโอกาสแน่ละการเรียนรู้ชีวิตก็หมายถึงว่าการที่คุณย้อนไทม์ไลน์ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาคุณกับเขามันไม่โอเคคุณต้องอยู่แบบปิดบังสถานะตัวเองอะไรประมาณนี้ด้วยมันก็เลยเป็นการเรียนรู้ไปในตัวทุกวันนี้ทำให้คุณคิดได้ว่าคุณ จะทำงานอย่างเดียวแล้วค่ะนะคะแต่ถ้าจะให้บอกโอเคคุณเริ่มต้นชีวิตจริงๆเราเห็นว่าคุณเริ่มต้นชีวิตจริงๆถึงแม้ว่าคุณบอกว่าแต่ก่อนหน้านี้คุณเคยจริงจังกับเขาแล้วคุณเคยทุ่มเทให้เขาแล้ว อยากใช้ชีวิตความเป็นครอบครัวแล้วมีการวางแผนร่วมกันอนาคตแล้วและคุณกับเขาอยู่กันมามั่นคงมาสักพักนึงแล้วแต่ความเป็นไปได้ตรงนี้มันไม่เกิดขึ้นเพราะในเมื่อเขาคนนั้นของคุณคือเขายังมีเรื่องราวของการผูกพันเรื่องราวของพันธะอยู่นะคะกับคนเก่าของเขากับคนอื่นนั่นแหละมาดูค่ะ มาดูความในใจของเขาบ้างค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อยู่ดีมีสุขไปดีหรือยังคะ โอเค ตัดคุณไม่ได้หรอกเรามองว่ายังไงตอนนี้เขาก็ยังน่าจะมีเหลือเยื่อใยให้คุณบ้างอะเพียงแต่เขารู้อยู่แล้วว่าสถานะของเขากับคุณมันเปลี่ยนแปลงไปการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันมีคนที่ทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ตัวเขาเปลี่ยนแปลงเองนะคะคนคนนี้หรือบุคคลนี้ก็คือผู้ใหญ่ในครอบครัวไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาแน่ๆหรือแม้แต่กระทั่งว่าถ้าไม่ใช่เป็นคนในครอบครัวเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องราวของปัญหา การทะเลาะวิวาทกันนะ การไม่ลงเอยกันการไม่ลงรอยกันการเอาชนะซึ่งกันและกันทำให้อารมณ์ของเขาคือเทคุณไปอ่ะการเทไปตรงนี้ณตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาบอกว่า ปล่อยให้เวลาค่ะก็ปล่อยให้กาลเวลานะคะเป็นกลไกทำให้ความทรงจำของเขาอ่ะอาจจะเลือนไปก็ได้สำหรับคุณกับเขาเท่านั้นเองนะคะ มันไม่มีหนทางอื่นที่เขาจะทำได้นอกจากว่า ปล่อยให้ชีวิตวันๆน่ะลืมคุณไปวันๆลืมคุณไปวันๆนะคะแต่ถ้าจะบอกว่าเสียดายเวลาที่ผ่านมาไหมก็เสียดายที่ผ่านมาเหมือนกันไม่ใช่ไม่เสียดายแต่ทางนี้ก็จะพยายามลืมคุณเช่นกันค่ะนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเหมือนกับว่าเขาพยายามปรับปรุงตัวเองนะพยายามไม่ใช่ปรับปรุงตัวเองเพื่อมาหาคุณนะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็พยายามจัดการบริหารชีวิตของตัวเองอ่ะให้เข้าที่เข้าทางให้ลืมคุณไปได้ให้ได้เท่านั้นเองแต่ถ้าบอกว่า ขนาดว่าพยายามลืมคุณไปได้ก็นั่นย่อมหมายถึงว่ายังไงเขาก็ยังมีแอบมีใจให้คุณยังแอบมีความรู้สึกว่า คิดถึงไหมก็คิดถึงแต่เรื่องตรงนี้มันมีการเดินออกจากชีวิตกันไปแล้วแล้วก็นานมาสักพักแล้วด้วยนะคะทำอะไรไม่ได้จริงๆค่ะก้มหน้าก้มตาทำมาหากินเหมือนคุณแหละต่างคนต่างก้มหน้าก้มตาทำมาหากินเขาก็มีโลกใบใหม่ของเขาคุณก็มีโลกของคุณนะคะต่างคนต่างโลกคนละใบนั่นแหละมันก็เลยดูเห็นดูวี่แววแล้วไม่มีหนทางที่จะกลับคืนมาน่ะ ไม่มีทางกลับคืนมาค่ะเขาอยู่ทุกวันเนี้ย มันมีอะไรที่ว่ามันฟ้องมาอย่างหนึ่งว่าเขาอยู่กับคนของเขาหรือเปล่าคนเดิมของเขาหรือเปล่าเขามีคู่ของเขาอยู่ก่อนหน้านี้ไหมที่ว่ามันยังคาราคาซังอยู่ที่ว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้อะตอนนี้นะคะยังค้างคาอยู่เลยอะก็ทำได้ต่อยอมปล่อยคุณอะ แต่บังเอิญ ชาวดินไม่ใช่เป็นคนที่ถูกเลือกเท่านั้นเองนะคะ นี่คือความในใจของเขาค่ะ เขาเลือกคนอื่นเขาไม่ได้เลือกคุณ บังเอิญแจ็คพอตมันมาดันมาตกที่คุณที่เขาไม่เลือกอะค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ แนวโน้ม15วันค่ะของชาวดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ว้าวก้มหน้าก้มตาทำงานมากเลยค่ะชาวดินอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งอยากได้ทรัพย์สินใหญ่ๆสักชิ้นหนึ่งแล้วค่ะอนาคตของคุณน่ะ เราเห็นว่าคุณโฟกัสในเรื่องงานแล้วอ่ะเพราะคุณรู้อยู่แล้วเรื่องตรงนี้มันฟ้องมาให้อีกนะคะว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละค่ะว่าเรื่องของคุณน่ะ ผู้ใหญ่คุณไม่เห็นด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ในครอบครัวคุณน่ะไม่เอาไม่เห็นด้วยแล้วก็ ขัดขวางอ่ะเรามองเห็นว่าเราเชื่อว่ามันเป็นการขัดขวางซะมากกว่านะคะตรงนี้มันขึ้นมาแบบนี้ยื้อยุดฉุดกระชากกันมาละ สักพักละนะคะคิดถึงไหมคิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเรื่องราวของผู้ใหญ่เข้ามาแทรกแซงนะคะมันชัดเจนมากๆทำได้แต่ก้มหน้าก้มตานะคะทำมาหากิน อยากได้ทรัพย์สินสักก้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผู้ใหญ่ขัดขวางเขาอาจจะรู้ก็เป็นไปได้นะ ว่าแต่ก่อนแต่ไหนแต่ไรหรือที่ผ่านมาคุณคบกับเขาอ่ะคุณเปย์เขามาตลอดเลยคุณให้ใจเขาตลอดคุณให้ฐานะ คุณให้อะไรอ่ะ คุณให้เงินนะคะเรามองว่าคุณให้ความสุขสบายให้เขาอ่ะนี่แหละคือประเด็นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณให้เขาไปแล้วแต่เศษเสี้ยวที่เขาให้รับมอบกลับคืนมาให้คุณอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยน้อยมากนะคะตรงนี้ที่เห็น มันก็เลยทำให้คุณทำได้แต่เพียงว่าก้มหน้าก้มตา ก้มหน้าก้มตาทำงานไปอยากได้ทรัพย์สินสักชิ้นหนึ่งอยากได้ทรัพย์สินสักก้อนหนึ่งนะคะ อย่าโอเคเขาบอกว่าแนวโน้มอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณหลุดพ้นจากตรงนี้ได้นะคะ เขาบอกมาว่า ถ้าจะบอกว่าเจอความรักครั้งใหม่ไหม จริงๆวันข้างหน้าคุณก็น่าจะมีโอกาสเจอนะถ้าคุณหลุดพ้นนะคะแต่ทำไมหัวใจของคุณคุณมอบให้เขาแต่เพียงคนเดียวไม่ทราบได้ตรงนี้มันฟ้องมามากว่าเขาคือความรักของคุณเขาคือหัวใจของคุณที่คุณยังคงเก็บเขาไว้ลึกสุดใจเท่านั้นแหละที่ว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตรงนี้แต่ถ้าจะบอกว่า มองไปถึงอนาคตรักครั้งใหม่มีเข้ามาไหมมีเข้ามานะคะเพียงแต่คุณไม่เปิดใจอ่ะ คุณไม่เปิดใจยอมรับใครอ่ะเราเชื่อว่าคุณยังคงคิดถึงเขาอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกมากเลยนะคะฝ่ายคุณอ่ะไปเขาฝ่ายคุณอ่ะ เรียกว่าอะไรเปิดเผยเพื่อเขาผู้ใหญ่คุณรับรู้แต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยสถานะคุณนะคะปิดบังซ่อนเร้นสถานะคุณเนี่ยมันคือประเด็นตรงนี้แหละนะคะฝ่ายคุณเป็นฝ่ายแบบทุ่มให้เขาทุกสิ่งอย่างแต่ฝ่ายเขาไม่มีอะไรให้คุณเลยอย่างนี้เนี่ย มันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณแล้วนะ แต่ถ้าจะบอกว่ามีรักครั้งใหม่เข้ามาในอนาคตวันข้างหน้าไหมแนวโน้มมีค่ะมีรักที่ดีมีคู่ครองที่ดีมีรักครั้งใหม่ด้วยเพียงแต่ว่าคุณเปิดใจหรือเปล่านะคะก็ฟ้องมาว่าคุณอยากจะเปิดใจไหมอาจจะเป็นความรักที่มันถูกต้องตามครรลองคองธรรมก็ได้รู้มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาความรักตรงนี้มันเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นสถานะกันไม่ชัดเจนไม่ให้สถานะกันเนี่ยแต่อนาคตอ่ะอาจจะเป็นความรักที่ดีก็เป็นไปได้นะคะความรักที่มันโอเคอ่ะความรักที่ เข้าตามตรอกออกตามประตูอะไรประมาณนั้นนี่คือแนวโน้มอนาคต ของชาวดินค่ะ แต่ถึงยังไงเราก็เห็นว่าต่อให้มีความรักครั้งใหม่ถ้าเข้ามาช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่ยอมรับเลยนะรู้สึกว่าคุณจะปิดกั้นสถานะหัวใจ หรือแม้แต่กระทั่งว่ารู้สึกว่า คุณจะคิดเยอะคุณจะคิดเยอะคุณไม่อยากเจอเรื่องราวของความรักที่มันต้องมาระแวดระวังอะ ความรักที่ว่าต้อง ไม่เป็นที่หนึ่งอะเรามองว่าความรักที่ตัวคุณเองรู้คุณรู้อยู่แล้วอะคุณรู้อยู่เต็มอกอะว่ามันไม่ได้เป็นที่หนึ่งเลยอะค่ะนะคะ เป็นฝ่ายให้เขาคนเดียวอะเขาอะเป็นที่หนึ่งของคุณแต่คุณอะไม่ได้เป็นที่หนึ่งของเขานี่แหละคือประเด็นนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ แนวโน้มฝั่งเขาบ้างนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ อารมณ์เหมือนเดิมเลยขึ้นมาสองรอบอารมณ์ผิดหวัง เขาก็ยังมีใจให้คุณรู้อยู่แล้วว่าต่างคนต่างเดินออกจากชีวิตกันละนะคะโลกมันคนละใบไปละ แต่ใจเขาก็ยังคงคิดถึงคุณ ถ้าจะบอกว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณไหมเรามองเห็นว่าเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณอยากจะติดต่อพูดคุยกับคุณนี่คือเรื่องราวของชาวดินนะคะ อยากติดต่อสื่อสารคุณอยากกลับมาหาคุณน่ะ ในวันที่เขามีความพร้อมทุกสิ่งอย่างหรือแม้แต่กระทั่งว่าในวันที่เขา เรียกว่าอะไรเป็นอิสระกับตัวเองนะคะถึงบอกว่าคุณน่าจะติดต่อหรือคุณน่าจะไปคบหาหรือคุณอาจจะไปมีความสัมพันธ์กับคนที่เขา น่าจะมีเรื่องราวตัดไม่ขาดทางพฤตินัยมาหรือทางนิตินัยก็ตามทีเถอะ แต่เขาบอกมาชัดเจนว่าแนวโน้มวันข้างหน้านะคะ อะไรก็ตามที่มัน มีทางเป็นไปได้บ้าง นะคะเขาก็อยากจะติดต่อพูดคุยกับคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันเหมือนกับว่า มันจบกันมาแล้วอะ เราเชื่อว่ามันจบกันมาแล้วมันอยู่ในห้วง เราเห็นว่ามันน่าจะอยู่ในห้วงแค่สถานการณ์ความคิดของเขาณปัจจุบันมากกว่านะคะมันยังคงไม่เกิดเร็วๆนี้แน่ ถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดในวันข้างหน้า วันที่เขา ตัดสินใจดีแล้ววันที่เขาทบทวนดีแล้ววันที่เขามองหา หรือแม้แต่กระทั่งว่าวันที่เขา คิดได้นะคะคิดได้ว่าคุณก็คือคนที่เขารักนี่ค่ะนะคะวันนี้เขาอาจจะยังไม่คิดได้วันนี้เขาอาจจะทำเพื่อหนึ่งความสุขสบายหรือทำเพื่ออะไรก็แล้วแต่หรือเขายังมีปัญหาค้างคากับคนอื่นก็แล้วแต่แต่เขาบอกมาแค่ว่าเขาจะมีโอกาสติดต่อพูดคุยกับคุณหรือกลับมาหาคุณ ในวันที่เขาคิดได้เท่านั้นนะคะเนี่ย ในวันที่คิดได้จริงๆ จะมีวันนั้นหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยว่าจะมีวันนั้นหรือเปล่านะคะ เขาแค่บอกมาอย่างเดียวว่าในวันที่เขาคิดได้ หาทางออกกับชีวิตได้ เขาถึงติดต่อหาคุณนี่แหละ ขอดูบทสรุปค่ะ ว้าว ปัญหาที่ยังไม่เคลียร์กันนะคะ ว้าวว้าวว้าวน่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ถ้าใช่นะ ถ้าใช่ พังแล้วอะ มันพังอะ มันไม่ใช่แล้วล่ะบอกเลย ใจคุณอะคุณรอเขาส่งข่าวมามากกว่าเรามองว่าลักษณะใจคุณน่ะรอเขาส่งข่าวคราวมา รอเขามาเคลียร์ปัญหาหรือแม้แต่กระทั่งรอขอแค่คำล่ำลามาก็ยังดีนะคะคือการไปคือการเทเลยเทแบบไม่มีเยื่อใยด้วยเทแบบอาจจะไม่มีคำล่ำลาก็ได้นะคะเทไปซะดื้อๆแล้วทิ้งปัญหาให้คุณงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉัน ทำอะไรผิดลงไปนะคะนี่คือสิ่งที่คุณรอคอยทั้งที่มันพังเขาบอกว่ามันพังนะนี่ถ้าไม่มีใบนี้ขึ้นมาเราจะบอกได้เลยนะว่าวันข้างหน้ามีโอกาสที่เขาติดต่อมาแต่บังเอิญมันมีใบนี้ขึ้นมาน่ะ เราก็เห็นว่า มันแค่อยู่ในความคิดของเขาจริงๆแล้วล่ะ มันเป็น Tower ขึ้นมา ไม่กล้าพูดดังเลย Tower ขึ้นมาหลายรอบมั่ง โอเค ตัดไม่ขาดค่ะรอใจ ผลสรุปสุดท้ายแล้วชาวดินต่อให้คุณพยายามดำเนินชีวิต move on ยังไงต่อให้คุณพยายามก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงินด้วยตัวของคุณเองยังไงอะ ต่อให้มีเรื่องราวของผู้ใหญ่มาขัดขวางชีวิตของคุณยังไงก็ตามใจของคุณเราเชื่อว่า คุณยังคงไม่คิดยังคงคิดไม่ได้มากกว่ายังคงตัดเขาไม่ได้มากกว่านะคะแต่สักวันหนึ่งมันจะมีโอกาสวันนั้นนะ เอาใจช่วยชาวดินนะคะสู้ๆนะคะสักวันหนึ่งจะมีโอกาสวันนั้นวันที่คุณคิดได้วันที่คุณมองเห็นความถูกต้องวันที่คุณมองเห็นโลกสองใบมองเห็นเหรียญสองด้านนะคะเท่านั้นเองนี่คือวันนั้นที่คุณอาจจะคิดได้ก็เป็นไปได้แต่ณวันนี้บอกได้เลยว่าคุณอะแค่ว่ารอคอยข่าวเขาว่ามาติดต่อคุณซึ่งในโลกความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้อะความเป็นไปได้มันมองไม่เห็นมีเลยนะตรงนี้นะ โอเคนะคะ เนี่ยถึงได้บอกว่าได้แก่คิดอะ แล้วมันจะเป็นจริงหรือเปล่า คิดอยากจะกลับมาหาคุณคิดอยากจะติดต่อคุณแต่ก็ทำได้แต่คิดเท่านั้น แล้วกว่าวันที่เขาจะรู้ใจตัวเองอะ เราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นต้องผ่านไปนานเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ก็เลยบอกได้เลยว่ามันก็ยังอยู่ในแค่ความคิดของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูคนโสดบ้างค่ะชาวดิน น่าจะมีใครคนใหม่บ้างนะ ไม่อยากจะรับรู้เลยเรื่องราวความรัก ท้อใจเหนื่อยใจ ปิดกั้นตัวเองอีก ระวังคนรอบข้างไปหมดระวังคนอื่นที่เขาจะเข้าหาคุณไปอีกนะคะกลัวถูกคิดไม่ซื่อกลัวโดนหักหลังกลัวถูกปันใจนี่คืออารมณ์ของชาวดินที่คุณปิดกั้นสถานะของตัวเองปิดกั้นตัวเองค่ะนะคะพยายามอยู่ให้ได้แล้วก็พยายามปรับสภาพชีวิตของตัวเอง เหมือนกับว่าคุณพยายามปรับตัวปรับใจน่ะให้อยู่ให้ได้กับปัจจุบันที่ต้องอยู่คนเดียวอะนะคะแล้วก็สุงสิงกับใครไหมเราเชื่อว่าชาวดินช่วงนี้คุณไม่อยากจะสุงสิงกับใครเลยเหมือนกับว่า คุณไม่อยากได้แล้วความรักเพราะที่คุณเคยรักคุณไม่ได้อะมันขึ้นมาแบบนี้ว่าที่คุณเคยรักก็ไม่ได้ไอ้ที่จะเข้ามา มันก็เข้ามาจังอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ที่รักไม่ได้ไอ้ที่จะได้กลับไม่รักนี่เขาบอกมาว่าคุณเป็นแบบนี้ลักษณะนะคะคุณจะเจอคนเจ้าชู้อะเรามองว่าคุณจะเจอคนเจ้าชู้นะแต่ถ้าถามว่ามีใจให้คุณไหมมีคนมามีใจให้คุณอยู่แล้วค่ะนะคะลักษณะเจ้าชู้ด้วยบอกนิดนึงแต่อย่างน้อยๆชาวดินคุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครนะคะณปัจจุบันนี้คุณยังไม่กล้าต่อให้คุณเปิดใจคุณก็ไม่เปิดใจเต็มร้อยหรอกเพราะคุณยังเจ็บอยู่เลย อารมณ์เหมือนถูกแทงยังอยู่กับคุณตอนนี้อยู่เลยนะคะ มีคนมาหาคุณมีคนมามอบไมตรีให้คุณนะคะ แต่ถ้าจะมามอบเรามองว่าคุณก็ไตร่ตรองดีๆนะ ถ้าจะให้บอกว่า ระวังเจ็บซ้ำสองก็ได้ แต่คุณไม่น่าจะเจ็บเยอะกว่านี้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วล่ะเหตุการณ์ที่ผ่านมามันน่าจะสุดของชีวิตละ เคยเจอมาละคู่ของคุณคุณเคยเจอมาแล้วแล้วเราก็มั่นใจว่าคุณเคยเจอจริงๆนะคะเป็นคู่ครองของคุณด้วยแต่บังเอิญน่าจะเป็นคู่แบบว่าต้องมาชดใช้ให้เขาเท่านั้นเอง มันเป็นอะไรที่ว่าอิ่มตัวแล้วพอแล้วเริ่มตั้งต้นเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะเริ่มโฟกัสไปที่การงานการเงินเริ่มโฟกัสไปที่ความสุขสบายของตัวเองขอมีเงินเยอะๆอย่างเดียวชีวิตก็มีความสุขได้ที่คุณเลือกบอกมาแบบนี้นะมันเหมือนกับบางคนต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆนะหันกลับมาเริ่มนับหนึ่งให้กับตัวเองใหม่เลยอะซึ่งมันเหมือนกับว่าคุณถ้าจะบอกว่าเรื่องความรักคุณท้อไหมเราไม่ได้เห็นว่าคุณท้อเราเห็นว่าคุณยังเจ็บ คุณเจ็บที่สุดด้วยนะคะอารมณ์ตรงนี้มันยังค้างคาใจคุณเท่านั้นเองแล้วใครเข้ามาคุณก็ไม่สนใจหรอกเรามองว่าคุณระวังอ่ะเรามองว่าคุณกลัวว่าจะพวกเจ้าชู้ประตูดินอีกอ่ะพวกมีคนอื่นอีกนะคะเคยเจอความรักที่เขามีคนอื่นเคยเจอความรักที่มีคนเดียวที่อยู่ในใจที่คุณก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะเจ็บสาหัสยังไงอ่ะใจของคุณก็ยังอยู่กับเขาเลย ใจของคุณอ่ะ เรามองว่าใจคุณมอบไปให้เขาหมดแล้วอะค่ะนะคะ เนี่ย คู่ครองขึ้นมาให้แล้วอะว่าเคยเจอแล้วจริงๆแต่มันต้องเป็นเจอลักษณะที่ผิดหวังล้มเหลว นะคะเสียใจขนาดไหน โดนเขาแทงอะ นี่คือเรื่องราวของชาวดินที่คุณขอความหวัง ความสุขความสำเร็จนะคะแต่ถ้าใครบอกว่าตัวเองต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่คุณไม่เป็นไรนะคะคุณให้กำลังใจตัวเองค่ะนะคะคุณแค่คุณไม่ท้อคนเดียวอ่ะชีวิตของคุณก็ได้พบอยู่แล้วนะคะ ชาวดินเราเห็นว่า อย่างน้อยๆชาวดินน่ะช่วงนี้การงานการเงินของคุณก็น่าจะโอเคล่ะ มันเหมือนกับว่าได้อย่างเสียอย่าง Lucky in game แต่ก็ไม่ได้ Lucky in love สักเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าเดี๋ยวคุณจะมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยค่ะ นะคะมีความสุขด้วยสุขกาย สุขกาย ไม่รู้สุขใจด้วยเปล่าแต่รู้ว่าสุขกายนะคะรู้แต่ว่าการงานการเงินของคุณจะมั่นคงคุณจะมีทุกสิ่งอย่างด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณด้วยตัวของคุณเองงานกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีไหมดีขึ้นค่ะวันที่คุณไม่เหลือเขา ดีขึ้นตรงนี้แหละในวันที่คุณโดนเขาก็ทำมานะคะ แต่ในใจของคุณมีความเศร้าโศกไหมในใจของคุณยังคงมีความคิดถึงใครบางคนเท่านั้นเองนะคะที่เขาบอกสรุปมาให้คุณเนี่ยคุณยังคงคิดถึงเรื่องราวในอดีตมันเหมือนกับว่าคุณไม่เชื่อใจตัวเองอะว่าโอกาสครั้งต่อไปคุณจะได้พบคู่อีกไหมอะ คุณไม่มั่นใจตัวเองว่าวันข้างหน้าคุณจะมีคู่ครองอีกได้อีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาคุณสูญสิ้นไปเยอะแล้วอะ บางคนสูญสิ้นไปหลายปีนะคะที่ผ่านมาแล้วทำไมคุณไม่ลองมองกลับกันดูบ้างคุณจะเอาเวลาที่เหลือน่ะไปจมกับเรื่องราวในอดีตอีกต่อไปหรือในเมื่อว่ามันจบกันมาแล้วอะค่ะคุณมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในวันข้างหน้าแล้วทำไมคุณไม่ให้กำลังใจหัวใจตัวเองนะคะเปิดใจได้ อย่าหมดกำลังใจในเรื่องราวของความรักเราเชื่อว่าความรักมันไม่ได้มีจบอยู่แค่นั้นนะคะสิ่งที่ไม่ดีเขาก็ต้องให้มันผ่านไปเดี๋ยวสิ่งดีๆอะไรก็จะเข้ามาเองในวันที่ มันพร้อมนะคะเขาไม่ได้ใจร้ายกับคุณเสมอนะคะชาวดินนะคะคลิปนี้ของชาวดินก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ